สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่านะคะ วันนี้เราพามาชมกับรถกระบะ Mitsubishi สตาด้า นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์สอง ค่ะ คันนี้เป็นรถเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้า สองจุดแปด Super จี แอล เอ็กซ์ นะคะ รถพร้อมใช้เลยค่ะ สีสันรอบคันมีซีดบ้างตามกาลเวลานะคะ หลังคาและฝากระโปรงก็มีริ้วรอยหน่อยๆนะคะ ทุกท่านมีซีดบ้างนะคะ โดนแดดอะไรประมาณนี้นะคะ รถได้บางๆค่ะ หน้าเดิมหลังเดิม เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างแน่นค่ะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนด้วยนะคะ แม็กสวยด้วยค่ะ เก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ คันนี้เลยนะคะ ซื้อไปก็ไปใช้งานกันได้เลยนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนค่ะ เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างดี กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ปรับข้างไฟฟ้า แบตใหม่ ไดชาร์จใหม่ แอร์เย็นภายในสวยค่ะ คันนี้นะคะ รูปโฉมก็สวยนะคะ โดยรวมดูดีค่ะ ใช้งานกันได้เลยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะไปใช้งานกันนะคะ รถสวยๆมีให้ชมกันในทุกวันนะคะ ช่องเรามาแนะนำกันในทุกวันเลยเหมือนกันค่ะ ดูคันนี้ก่อนเลยนะคะ ลอนกระบะสวยๆ แม็กหล่อๆ หลังคามีตำหนินิดหน่อยนะคะ สีซีด แลกเกอร์เริ่มลอกนะคะ แต่ก็ไม่มีผลต่อการใช้งานค่ะ เครื่องดีซะอย่างไปได้สบายอยู่แล้วนะคะ เก้าหมื่นแปดพัน บาท ราคานี้ขายเงินสดนะคะ รถอยู่แถวตัวเมืองจังหวัดนครปฐม ท่านใดสนใจไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้เลยค่ะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าด้วยนะคะ ก่อนออกเดินทาง สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ